ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
เพลงอะไรคะอ่ะขออีกรอบ
นั่งรถ อ่ะมันเป็นเพลงวาดไว้อะค่ะเขียนไว้หรือวาดไว้นะ
ค่ะ วาดไว้
วาดไว้ของน้องโบกี้ไลออนซึ่งพี่เอรักน้องเขามากเหมือนกันแอบคุยกันเพราะว่าเป็น เอฟ ซี แล้วก็พี่อั้มนั่งรถมากับป้ายุ้ยมาเซอร์ไพรส์พี่เอที่เขาบอกว่าที่บ้านเราต้องเมาส์เขาอยู่แน่แล้วป้ายุ้ยก็
ค่ะ ค่ะ แล้วเมาส์จริงไหม
เออเมาส์จริงค่ะเมาส์กันทั้งวันเลยแบบพี่เอขนหัวลุกมากคือเราพูดกันถึงเรื่องอั้มทั้งวันเลยวันนั้นคือเราแล้วก็เสร็จปุ๊บพี่อั้มก็นั่งรถมากับป้ายุ้ยแล้วป้ายุ้ยก็เลยเปิดเพลงนี้ในรถให้ฟังแล้วป้ายุ้ยเขาบอกว่ารู้ไหมว่าเพลงนี้จริงๆอ่ะเป็นเพลงเหมือนเป็นเพลงร้องไว้ให้พี่เอเดี๋ยวว่าพี่เอพี่กระเทยบอกไว้อย่าร้องไห้อยู่ให้ได้ถ้าเธอไม่อยู่อะไรเดี๋ยวแล้วพี่เอก็เหมือนกับเป็นพี่สาวพี่อั้มอ่ะทุกคนก็เห็นว่าเราเป็นดูโอกระเทยกับลูกสาวกันมาตั้งแต่เด็กแล้วไอ้เดี๋ยวคนก็บอกว่าเหมาะกันมากกับมึงสองคนเพลงนี้ไอ้เดี๋ยวไป พี่อั้มมาพี่อั้มก็บอกว่าไม่ได้เศร้าไม่ได้อะไรเลยแต่แค่ชอบร้องไอ้เนี้ยค่ะไม่ได้อะไรเลยไม่ได้คิดเนื้อหาของเพลงแต่อยากร้องอ่ะมันมันเหมือนกับเป็นพี่เอกับพี่อ้ำดี
สรุปเดี๋ยวพี่อ้ำโผล่มา
เดี๋ยวพี่อ้ำโผล่มาวันนี้นางโผล่ไม่ได้เพราะเราโทรไปชวนแล้วเมื่อกี้
ใช่ซ่อมมือถือ
ปรากฏว่ามือถือซ่อมมือถืออยู่ไอ้เนี้ยค่ะก็มั่นใจว่าเมาส์พี่อ้ำได้เลยทุกคนค่ะวันนี้เรามาเมาส์พี่อ้ำนะคะค่ะขอบคุณที่เข้ามาดูตอนนี้เราอยู่ที่ป่าดงดิบนะคะพูดเล่นกันอยู่บ้านพี่เอแต่ข้างหลังเนี่ยวันนั้นพี่อ้ำมาบอกว่าต้นอะไรนะคะเขาเรียกต้นเฟิร์นอะไรนะคะน้องแอลค่ะเขาบอกว่าหนูจริงหรือปลอมมันอยู่ป่าดงดิบอะไรเนี่ยค่ะพี่เอกับพี่หน่อยไปอยู่เขาใหญ่ยังไม่กลับอะค่ะนี่คือบ้านพี่เอเองค่ะทุกท่านขายเดี๋ยวค่ะ
บ้านพี่เอมุม
มุม
ซ้ายขวาหน้าหลังก็คือว่าไม่เหมือนกัน
ค่ะ ค่ะพี่เอน่ารักจังเลยพี่หน่อยก็น่ารักเห็นพี่เอโอ๊ยตายแล้วพี่อ้ำพี่เอ
ถ้าน่ารักก็รัก
เมื่อกี้
ค่ะ
ได้ไหมคะ
รักได้สิคะถ้าน่ารักก็ต้องรักนะคะนะคะ
อยากรู้ว่าใครเป็นมือที่สามก็พี่เอ
พี่เอไอค่ะไม่มีอะไรเลยค่ะอย่างเนี้ยค่ะเนี่ยพี่เอครับพี่เอจีบพี่อ้ำอยู่ตอนนี้ยังจีบไม่ติดเลยเนี่ยค่ะ
พี่เอสวยจังเลยพี่เอสวยจริงๆค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณบ้านหมดเลยทุกคนน่ารักมาก
อุ๊ยมีทุกคนมีอะไรโชว์ด้วยแหละพี่รอกขอ
ได้ พี่รอดค่ะโอ้ยโชว์อีกแล้วเล็กๆนะ
ขออันนี้หน่อย มีมีมีได้ของขวัญวันเกิดล่วงหน้าด้วย
พี่ล่วงหน้าค่ะวันที่สิบสี่นี้
พี่เออยากเป็นคน
พี่เอให้
ใช
แรกอยา
ของขวัญ
่อยาก
กเป็นคน
วันเกิด
เป็นคน
แรกที่
อยากเป็น
แรก
ให้
คนแรกแต่หน่อยบอกว่าให้ล่วงหน้าสิบวันก็เท่ากับยังไม่ถึงวันที่สิบสี่ต้องให้ใหม่
ใช่ ยังไม่ถึงต้องให้อีกรอบไปเดี๋ยว
เพราะว่ามันนานเกิน
พี่หน่อยกับพี่อ้ำก็คือสมาชิกการต้นของพี่เอคนต่อไปเดี๋ยวค่ะ
<laughs> สมาชิกการปล้น
นี่ค่ะ
นี่ค่ะพี่เอซื้อเสื้อให้ตัวหนึ่งสวย
สวยมาก
คือพี่เออยากให้พี่หน่อยใส่เป็นเสื้อ
มา ก
แต่พี่หน่อยจะใส่เป็นเดรสอะค่ะ
ใช
ใส่เป็น่เสื้อเดี๋ยวมันจะไม่โป
เดี๋ยวมันไม่
๊
ใช่
โป๊เลยใส่เป็นเดทข้างล่างจะไม่ใส่อะไรเลยเดี๋ยวค่ะ
พี่เอน่ารักมากค่ะซื้อเสื้อหลุยส์วิตตองให้
ยินดีพี่หน่อยพี่หน่อยให้พี่เอเยอะแยะไปหมดแล้วอย่างเนี้ยค่ะ
ให้ตัวหนึ่งน่ารัก